ลูกไม่อยากจะรบกวนหลวงพ่อเลยเพราะว่าหลวงพ่อสุขภาพไม่ดี
เลยเขียนมาถาม
<laughs> ทำไมรู้ล่วงหน้าแม้ไม่น่าอ่านเลยนะ อย่างนี้อย่างนี้เดาได้เลยใช่ไหม
เดาได้เลย
เพราะว่าถ้า ไม่อยากแหมรู้หลวงพ่อไม่สบายไม่อยากรบกวนเลย แต่ว่า แต่ว่าลูกก็เดือดร้อนกว่าหลวงพ่อเจ้าค่ะ คือครอบครัวตอนนี้แหมอัตคัดขัดสนมันเดือดร้อนไปทุกทุกอย่างไม่ว่าจะทำจะคิดจะพูดจะติดต่ออะไรไม่ได้เรื่องสักอย่างเลยทั้งๆที่ชาตินี้ลูกก็ทำบุญกับหลวงพ่อเยอะเหลือเกินอ่าลูกอยากจะขอพึ่งบารมีหลวงพ่ออย่างนี้ถ้าหลวงพ่อนั่งกรรมฐานทีไรก็ขอให้แผ่เมตตาให้ลูกพ้นเคราะห์พ้นมาเลยมีความสุขจะได้เดือดร้อนต่อไปด้วยเถิดเจ้าค่ะ
นี่คาถาเงินล้านไม่ทำเป็นสมาธินะ อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน โกยนาโถปโรสิยาบุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ อัตตาหิสุตันเตนะถ้าเราฝึกฝนตนดีแล้วใช้ อาถังรับติตุนบังจะได้ที่พึ่งบุคคลได้ติดยาก
โอ้ นี่บาลี
ต้องทำตัวให้ดี
นี่บาลีรับรองใช่ไหมวันนี้นะโอ้โหเพิ่งรู้หลวงพ่อเป็นบาเป็นมหาวันนี้เองนะ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเป็นเนี่ยฉันเป็นมาหาทุกเดือน
มหาอะไรครับหลวงพ่อ
มาหา
มหาเหรอ
มาหาลูกหลานเนี่ยมาทุกเดือน
อ๋อ ถึงเดือนแล้วเป็นมหากันเหรอ
เป็นเป็นมาหาแน่
อ๋อทำไมมหาไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ที่
อ๋อ
ไม่มาหาเกรงลูกหลานจะลำบาก
ครับครับครับ
ที่ที่มาเพราะว่าในสมัยนั้นไม่ได้มาใช่ไหม
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์ก็รถแน่นที่วัด
โอ
ก็คิด้ว่าเรามาคนเดียวลงทุนน้อยกว่าเขาไปกันมากมายลงทุนมากกว่า
ครับครับ อ๋อ
แค่นี้เองนะ
ครับครับครับ ก็เกรงใจแหมหลวงพ่อรับบ่อยๆก็เกรงหลวงพ่อจะเหนื่อยจะลำบาก
ไม่เป็นไร ให้ให้เถอะ
โอ้ยพูดน่าสงสารนะขอให้เถอะ
นั่งรับไปไหวก็นอนรับ ลืมลืมตารับไปไหวหลับยังรับ แบมือไว้
อ๋ออ๋อแบมือไว้กันเหรออ๋อแม่นี่สงเคราะห์เมตตาถึงขนาดนี้ใช่นะ
โอ้โธ่ถึงที่สุดเลยตายแล้วยังรับนะ
ฮะรับได้ยังไง
อ้าวอ้าวเวลาเขาไปทำศพตังไปวางก็เอา
โอ้ โอ้เรียกว่าชาตินี้เกิดมาเพื่อรับอย่างเดียวเลยเลย
ใช่พระพุทธเจ้าสั่งไว้ให้รับอย่างเดียว
โอ
ห้าม้จ่าย